ได้หอบบักไงพี่น้องมื้อนี้ผักสะเดาค่ะ สวัสดีค่ะ อยู่ระเบียงบ้านนะคะมื้อนี้แต่งหน้าเสร็จแล้วจ้ะค่ะ ไปเก็บผักสะเดามามื้อนี้ ว่าสิกินข้าวกินวิตามินปลาก่อนเด้อค่ะ ไข่ตุ๋น ไข่ตุ๋นเนื้อแข็งๆพี่น้อง นะคะไข่ตุ๋นสวย สวัสดีพี่ๆเพื่อนๆป้าๆน้าๆทางช่อง YouTube เลยนะคะ ชอบก็ฝากกดแชร์กดไลค์ให้ในเด้อค่ะเพจข่อยก็จะเป็นเพจบ้านๆแบบนี้แหละก็สไตล์ข่อยนี่แหละเราลาวอีสานที่เหลือพวกเจ้าก็ไป ทุกอย่างเฮาก็ดัดแปลงชีวิตของเฮาได้เนาะค่ะข่อยก็เป็นตัวเดอะเมนเฮ็ดให้พวกเจ้า กินผักไปนำกันมา ดูกันนะจ๊ะ30 กีบ 30 กีบไปที่นี่ กินอันนี้ไปนำเด้อค่ะกินโปรตีนที่มันทดแทนเนื้อไปนำ เรื่องของเรื่องอายุ40 ปีแล้วข่อยก็อยากมาเล่าสู่แฟนคลับแฟนเพจข่อยฟัง กินโปรตีนไปนำที่มันทดแทนเนื้อเฮาเฒ่ามาแล้วเฮากินเนื้อมันย่อยยาก แต่มื้อนี้กิน30 กีบ สิย่อยยากค่ะ แก้วด้วยเหรอ แก้วพริกหยวก แก้วบักพริกหยวกใส่ ผัก ใส่เฮิบต่างๆนานา นะคะ หอม ก็สิกินนี่พวกเจ้าเบิ่งเด้อ หมายถึงว่า อีหยังปะติ ลวกกับหนึ่งอันใดมันกิน แล้วมันหยำบ่ยาก กินไม่ทั่วไปแล้ว หนึ่งแซ่บกว่า ไข่ตุ๋น อันนี้ก็เอาได้หรอกครับ ปัก ทับทิม สะเดา ดูสะเดาฝรั่งจะเป็นยังไงคะสะเดาเด้าดัก มา กินผักสะเดาเด้าดักให้เบิ่งเป็นยังไงเด้อบัดทีนี้ มันสิขมส่ำใด ถ้าคนกินผักขมบ่ได้ก็กินบ่ได้พี่น้องมันก็ขมขมแต่ว่ามันบ่ได้ขมคักคือผักสะเดาบ้านเฮา ขมขมแบบมีเสน่ห์แหม เอา กระเทียมหน่อยค่ะ มักแลเด็กข่อยเซาพิศวาสมันแล้ว <laughs> มัก หัวไชเท้า สะเดาพี่น้อง แบบว่าอายุเยอะแล้วนะ อายุ40 60มันสิ50ปีแล้ว ต้องหันมาดูแลตัวเอง เป็นฝ้าเป็นสิว บ่อยากเฒ่านะพี่น้องบ่อยากผู้ให้เลย ไข่ตุ๋นอีกแล้วนะคะ
Så mamma.
เม็ดทับทิม อร่อยมาก กูเสียมกูเจียม ที่รักผักสด
It looks spicy. Wow.
เจ้าสิมักซิมนั่นซิมนี่ยามแยกกิน เรานั่งกินข้าวคันแบบตำบักกอก ส้มตำจังซี้ก็อยากกินนำเฮากินแล้วมันเราอยากกินว่ากินแล้วมันชวนแซ่บ ไข่ตุ๋นพี่น้อง กินฮอดทับทิมก่อย มาปลาทู สะเดาฝรั่งสุดปัตตภีเลย ความรู้สึกคือผักลามไหม <laughs> ผักลามบ้านเขายาวๆแต่ผักลามเขามันแสบเนาะค่ะ ขมอันนี้มันขม ผักลามนี่หวาน แรดิชช่วยเรื่องหลอดเลือด หลอดเลือด หัวใจของเขาลื่นไหลได้ดี กินปลาก็ทำให้ผิวพรรณดี ฉลาด กินปลาสลัดคือปลาไปเลย <laughs> ลืมกินมินตา เฮ็ดกับข้าวค่ะก็ใส่ถั่วนำถั่วที่มันมีโปรตีน โปรตีนที่มันทดแทนพวกเนื้อได้ดี โอเคนะเจ้าค่ะ นำเสนอกินผัก กินผักเด้อค่ะ พวกหมูกระทงหมูกระทะนั่น ความชอบของผู้ใดก็กินไปเด้อ มา ยายณีพากินผักเอง นี่หมูกระทะเฮ็ดกินเองพี่น้อง นุ่ม คือมีครบนะคะ ครบ มีปลา มีอย่างของเขา โอเคนะเจ้าค่ะ รักและเคารพทุกท่านเจ้าค่ะ ฝากกดติดตามด้วยนะเจ้าค่ะ ถ้าชอบ ฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ เป็นเพื่อนกันบนฝ่ามืออรหันต์ท่านนะเจ้าค่ะ บ๊ายบาย